สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้ก็บ้านสามบุญ ที่บ้านสามบุญก็มีฝนปรอยๆนะคะ อันนี้เด็กๆ วันนี้รอบนี้เราจะเอาหมิวน้อยมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ อ่าชมก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นช่วงที่ที่สองนะคะ หลังจากที่แม่ตื่นนอน เอาเด็กๆมากินอาหารอีกรอบนะคะ แล้วก็ได้เล่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ บุญเงินนะคะ บุญเงินจะเล่นเป็นกว่าเพื่อนเลยค่ะ คนอื่นก็จะนั่งดูก่อนนะคะ ส่วนบุญเงินนี่โอ้ยอยากมีความสุขเลยค่ะ อยากมีความสุขเลย เนี่ยค่ะ เขาจะเล่นของเขานะ เขาเล่นเป็นกว่าเพื่อนนะคะ เล่นไล่จับปลานะคะ เขาเห็นปลาในอ่าอยู่ในตรงที่ที่มีน้ำนะคะ ในน้ำนะคะ มันจะเป็นรูปปลานะคะ เนี่ยค่ะ เขาชอบมากเลย แต่ว่าแต่ว่าคนอื่นยังยังไม่โอเค หรือว่าเขาเพิ่งกินอิ่มก็ก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่ายังไงนะคะ แต่ว่าบุญเงินก็เพิ่งกินอิ่มเหมือนกันค่ะ แต่เขาก็เล่นอย่างสนุกมากเลยเนี่ยค่ะ โอ้โห น้องบุญเงินเก่งที่สุดเลยนะคะ เนี่ย น้องบุญเงินนี่เป็นตัวเมียนะคะ ส่วนคนอื่นก็ยังมอง มองดูเพื่อนค่ะ มองดูเพื่อนเฉยๆค่ะว่าอะไรยังไงอย่างนี้นะคะ ก็ก็ยังไม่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 เข้ามาเล่นนะคะ <laughs> ดูแต่ดูแต่น้องบุญเงินเล่นคนเดียวค่ะ เอ้ยสนุกอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ บุญเงินคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอ่าเด็กๆหมิวน้อยนะคะนะคะ ในช่วงอ่าคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปพี่ๆหรือว่าอาจจะเป็นคลิปรวมนะคะค่ะ ก็ค่อยอ่ารับชมคลิปพี่ๆอ่าในรอบหน้านะคะ แล้วก็น้องบุญชูนะคะ เนี่ยค่ะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็รับชมคลิปของเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็อยู่กับอยู่อยู่อยู่วัยที่กำลังซนนะคะกำลังที่จะเจริญเติบโตกินอาหารเก่งมากเลยนะคะกำลังเป็นน่ารักน่ารักสุดๆเลยค่ะ เขากำลังอ้วนนะคะ ดวงตากำลังแบบสดใสมากเลยค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เพราะเขาได้กินอิ่มนอนหลับสบายจากท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่มีเมตตานะคะ กับเด็กๆบ้านสามบุญค่ะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กๆค่ะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะ เนี่ยค่ะ ของเล่นก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาค่ะ <laughs> มีแต่น้องบุญเงินนะคะ เล่นอยู่คนเดียวค่ะ เล่นอยู่คนเดียวเลย สนุกอยู่คนเดียวนะคะ เล่นจับปลานะคะ เล่นจับปลาค่ะ <laughs> ตอนนี้แม่น้อยก็ยังให้เล่นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ สนุกอยู่คนเดียวเลยนะคะ ที่บ้านก็น่าจะมีฝนนะคะ น่าจะมีพายุเข้าค่ะ ที่บ้านสามบุญค่ะ วิ่งไล่จับปลาใหญ่เลยค่ะ <laughs> คนอื่นก็นั่งมองนะคะ ตัวอื่นก็นั่งมองค่ะ ว่าเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังงงๆอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ